วัดพัฒนาราม พระอารามหลวงหรือวัดใหม่ ตั้งอยู่ในตลาดบ้านดอน อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี วัดพัฒนารามเป็นศูนย์รวมแห่งความเชื่อถือและศรัทธาของชาวสุราษฎร์ธานี ในช่วงใกล้ประเพณีสงกรานต์เป็นประจำทุกปี จะมีการจัดงานพิธีสรงน้ำรูปเหมือนหลวงพ่อพัฒนารโทหลวงพ่อพัฒนารโทท่านเกิดเมื่อวันพุธเดือนหกปีจอพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า รศแปดสิบเอ็ด ปีที่สิบสองแห่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ณ ตลาดบ้านดอน อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี โยมบิดาของท่านชื่อชุน โยมมารดาชื่อเนียม บิดาของท่านเป็นชาวบ้านดอน ส่วนมารดาเป็นชาวเกาะพะงันมีพี่น้องร่วมอุทรบิดามารดาเดียวกันเจ็ดคน ญาติพี่น้องท่านใช้ชื่อสกุลว่าพัฒนพงศ์ เมื่อเยาว์วัยได้ศึกษากับพระอาจารย์ผ่องแห่งวัดพระโยก ศึกษาเล่าเรียนตามเนื้อหาวิชาที่เป็นประเพณีนิยมศึกษาในยุคสมัยนั้น ตามควรแก่วัยและตามภูมิพื้นความรู้ของผู้เป็นอาจารย์ที่ท่านสอน หลวงพ่อพัฒนารโทกล่าวกันว่าเมื่อเติบโตเป็นหนุ่มท่านได้ทำการสมรสกับนางละม่อมอยู่กินกันหลายปี แล้วมีเหตุบางประการทำให้ท่านต้องบรรพชาอุปสมบท ในระหว่างที่หลวงพ่อบวชอยู่นั้น นางละม่อมภรรยาซึ่งตั้งครรภ์อยู่ได้คลอดบุตรเป็นผู้หญิง แต่ถึงแก่กรรมหลังคลอดได้ไม่นานนัก ทำให้ท่านตัดสินใจไม่ยอมลาสิกขาครองเพศสมณะอยู่ในร่มกาสาวพักเรื่อยมา สำหรับสาเหตุที่ทำให้ท่านอุปสมบทขณะภริยากำลังตั้งครรภ์นั้นบ้างก็ว่า เพราะความตระหนักรู้เลื่อมใสในหนทางอริยมรรคเกิดความเบื่อหน่ายในคฤหัสถ์วิสัย แต่บ้างก็ว่าเพราะเหตุทางประเพณีหรือความเชื่อเช่นการบวชหน้าไฟ หรือการบนบวชเป็นต้น ครั้นเกิดเหตุบุตรที่เพิ่งคลอดเสียชีวิตประกอบกับการได้อย่างถึงสัมผัสรับรู้ในความสงบเย็น และสะอาดของร่มกาสาวพัก อันมีความเป็นสัปปยะ เป็นเหตุปัจจัยที่เอื้ออำนวยเกื้อกูลสนับสนุนโอกาสแห่งความก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปในทางธรรมและ ได้อุปสมบทเมื่ออายุ ยี่สิบห้า ปีในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ ณ อุโบสถวัดพระโยก มีพระครูสุวรรณรังสีเจ้าคณะเมืองกาญจนดิษฐ์ เจ้าอาวาสวัดโพธาวาสเป็นพระอุปัชฌาย์ โดยมีพระใบดีกากล่อมวัดโพ หรือพระครูวิทูลธรรมสารเป็นพระกรรมวาจารย์ หลวงพ่อน้ำวัดบางไม้ไม้เป็นอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า นารโท บวชแล้วท่านได้จำพรรษาที่วัดพระโยกเป็นเวลาหลายพรรษา ภายหลังเมื่อหลวงพ่อพัดนารโทอายุมากขึ้น หลวงพ่อพัดได้บุกเบิกสร้างวัดขึ้นมาใหม่ อีกแห่งหนึ่ง กล่าวกันว่าที่ดินที่หลวงพ่อพัดใช้เป็นสถานที่สร้างวัดนั้นแต่เดิมเป็นเขตป่าช้าวัดพระโยก ด้วยพรรษาการไม่ถึงสิบพรรษาและด้วยปัจจัยที่ท่านมีอยู่เพียงหกบาท เมื่อครั้งแรกเริ่มสร้างวัด แต่ด้วยบารมีที่ผลอานิสงส์อันได้เคยสร้างสะสมมาประกอบกับการเป็นผู้มุ่งมั่น มีปณิธานและเป็นที่นิยมนับถือของราษฎร ดังที่รายงานพระสงฆ์จัดการศึกษามณฑลชุมพร รศหนึ่งร้อยสิบแปดซึ่งขณะนั้นเป็นพระภิกษุหนุ่ม ก็สามารถสร้างวัดขึ้นใหม่ได้สำเร็จ เป็นที่รู้จักโดยทั่วไป วัดใหม่นี้คงใช้อยู่ตลอดสมัยของหลวงพ่อพัด ภายหลังจากท่านมรณภาพแล้วได้มีการเปลี่ยนชื่อวัดเพื่อเป็นที่ระลึกถึงท่านด้วย เนื่องจากรศหนึ่งร้อยสิบหกตรงกับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ นั้นเป็นปีที่หลวงพ่อพัดได้เริ่มสร้างอุโบสถจนกระทั่งแล้วเสร็จ โดยสมบูรณ์ครบถ้วนในปีรศ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด หลวงพ่อพัฒนารโทเป็นพระที่สุขุมเยือกเย็น อารมณ์แจ่มใส มีความประพฤติที่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ตลอดชีวิตในเพศสมณะ หลวงพ่อพัดเป็นพระที่มีความสันโดษมักน้อย มีสติพิจารณาภาพที่ปรากฏขึ้นอย่างสงบ แล้วนำมาประยุกต์ให้เข้าเป็นธรรม คือใช้ธรรมะเข้าพิจารณาจนเกิดปัญญาธรรมโดยแท้จริง นอกจากนี้ ในช่วงชีวิตท่าน ยังได้สร้างคุณประโยชน์แก่สังคมภายนอกมากมาย ท่านยังมีความเมตตาปราณีต่อทุกๆคน ฉะนั้น ในช่วงชีวิตท่าน ได้ประกอบคุณงามความดีมาตลอด สมกับเป็นผู้แสวงหาแต่ความพ้นทุกข์ อาศัยหลักศีล สมาธิ ปัญญา เป็นทางดำเนินจนที่สุดแห่งความปรารถนา คือ ดินแดนแห่งปรินิพพาน
หลวงพ่อพัฒนารโทอดีตเจ้าวาดวัดพัฒนารามนี่ ท่านเป็นผู้ที่ บอกใฝ่หรือขวนขวายในเรื่องปฏิบัติกรรมฐานมาตั้งแต่ เป็นหนุ่ม แล้วก็ชอบธุดงค์ เพราะว่าท่านอยู่วัด พระโยก แล้วก็มาสร้างวัดพัฒนารามตั้งแต่ <coughs> ยังเป็นพระหนุ่มพรรษาเก้าพรรษาสิบ แล้วท่านก็พยายาม แสวงหาครูบาอาจารย์ ที่ มีความชำนาญในการ ประพฤติปฏิบัติกรรมฐาน แล้วท่านก็ชอบไปธุดงค์ในสถานที่ต่างๆบางปีก็ไปจำพรรษาต่างถิ่น ทั้งในที่เจริญเช่นกรุงเทพ และในต่างจังหวัดหลายแห่ง เพราะฉะนั้น ท่านจึงเป็นผู้ที่ มีความช่ำชองชำนาญ ในทางปฏิบัตินอกจากนั้นท่านก็มีวิชาความรู้ด้านอื่นๆเช่นเกี่ยวกับยารักษาโรคต่างๆแม้แต่รักษาเกี่ยวกับพิษสัตว์ต่างๆท่านก็มีความชำนาญ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อนอกจากจะเป็นพระที่ สนใจในการปฏิบัติสมถะภาวนาวิปัสสนาอย่างช่ำชองแล้วท่านก็ เป็นพระที่เป็นที่พึ่งของชาวบ้าน ในเรื่องการรักษาพยาบาล ทั้งโรคหลายๆโรค ที่อยู่มาท่าน เมื่อมาเป็นเจ้าวาด หรือว่าเมื่อสร้างวัดพัฒนารามเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ไม่ได้หยุดหย่อนในเรื่องการประพฤติปฏิบัติและการถือธุดงค์ของท่าน ครั้งหนึ่งท่าน ในช่วงกลางกลางแห่งชีวิตของท่านเนี่ยท่านก็ได้รับแต่งตั้งจากทางคณะสงฆ์ให้เป็นผู้ปกครอง แล้วตอนหลังท่านก็ลาออก จาก การเป็นพระฝ่ายปกครอง แล้วท่านก็มุ่งเน้นในการประพฤติปฏิบัติอย่างเดียว ท่านอยู่มาจนกระทั่งอายุแปดสิบปี แล้วก่อนแต่นั้น ท่านก็เคยเจ็บป่วยทราบว่า หลังจากเจ็บป่วยในขณะที่เจ็บป่วยนั่นแหละ ท่านก็เคยสลบไป แล้วก็ฟื้นขึ้นมา แล้วท่านก็ยังบอกลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ต่อมาว่า ท่านจะต้องมรณภาพในวันที่สิบเอ็ดเดือนกรกฎาคมพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าทีนี้เมื่ออยู่มาอยู่มาพอถึงวันที่สิบเอ็ด กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าจริงๆวันนั้นทราบว่า ตอนกลางคืน สุขภาพของท่านก็ เรียกว่าทรุดลงพอสมควรเพราะว่าร่างกาย เ เป็นก้ายมา หลายวัน อยู่จนกระทั่งวันคืนวันที่สิบเอ็ดเดือนกรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ตอนหัวรุ่งประมาณ ตีสี่ท่านก็ ผลัดเปลี่ยนจีวรเรียบประบงจีวรเรียบร้อย แล้วก็นั่งสมาธิ แล้วก็กำจะเรียกว่าอาจจะท่านกำหนดอารมณ์กรรมฐานบทใดบทหนึ่งที่ท่านฝึกฝนมาโดยลำดับ เพราะว่า หลวงพ่อพัดในบางท่านก็บอกว่าท่านชำนาญในเรื่องเตโชกสิณอะไรเหล่านี้เป็นต้น ด้านกสิณนี่ท่านชำนาญหลายอย่าง เพราะฉะนั้นเมื่อตอนหัวรุ่งของวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคม ในขณะที่ลูกศิษย์ลูกหาความจริงก็เฝ้าดูแลท่านอยู่ แต่ว่าในช่วงนั้น ปรากฏว่าลูกศิษย์ลูกหา ไม่อยู่หรือหลับหรือเปล่าไม่รู้ จนกระทั่งพอตอน รุ่งสาง ก็เรียกว่าคว้าดวงตะวันขึ้นแล้ว ลูกศิษย์ลูกหาก็เห็นหลวงพ่อนั่งนิ่งคอ พับนิดๆต่างคนก็สงสัย เข้าไปดูอ้าวหลวงพ่อ มรณภาพซะแล้ว หลังจากนั้นก็ข่าวได้ แพร่กระจายไปในตลาดบ้านดอน พวกที่มีกล้องถ่ายก็ยังทราบว่ามาถ่ายรูปของท่านเอาไว้ ว่าเมื่อวันก่อนนี่ก็ได้เห็นรูปที่เขาถ่ายไว้เมื่อวันที่ สิบเอ็ดที่วันที่ท่านมรณภาพอันนี้ก็เลย ที่ความเป็นมาก็หลวงพ่อจนกระทั่งท่านมรณภาพ แล้วหลังจากท่านมรณภาพแล้ว ก็ก็ จัดการศพเรียบร้อยเพราะว่าท่านนั่งมรณภาพต่างคนก็คิดว่าจะเก็บศพของท่านไว้ในท่านั่ง ทีนี้เมื่อเก็บศพท่านไว้ในท่านั่งเป็นเวลาตั้ง ทราบว่าหกปี แล้วก็ก็คิดว่าจะเอาศพหลวงพ่อออกมา เอ่อก็เรียกว่าชาปนกิจศพ แต่เมื่อเปิดหีบศพออกมาแล้ว ได้เห็นเป็นเรื่องอัศจรรย์คือศพของหลวงพ่อไม่เน่าไม่เปื่อย เรียกว่าแข็ง แต่ว่า เอ่อเอียงไปนิดหนึ่งเขาบอกว่าตอนที่ตั้งศพไว้ในท่านั่งนั้น เขาเอาน้ำแข็งไปทับไว้ ที่ข้างหนึ่งของศพที่บ่าข้างหนึ่งของศพเพราะนั้นศพของท่านจึงดูหอลงมาแล้วก็ น่าเห็นขึ้นตามที่เราเห็นซากศพของท่านแต่ว่าไม่เน่าเปื่อย แข็ง เอ่อเป็นหินหรือเป็นเดี๋ยวนั้น เพราะนั้นนี่ความเป็นมาของหลวงพ่อเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเขาก็จึงเห็นว่าศพของหลวงพ่อนี่ควรจะเก็บไว้ ในฐานใต้รูป เหมือนของหลวงพ่อที่ท่าน สร้างเป็นฐานสี่เหลี่ยมและข้างในมันกลวงอยู่เพราะฉะนั้นเขาจึงได้เก็บศพไว้ในที่นั้นตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งบัดนี้ศพของหลวงพ่อก็ไม่ได้ออกมาเผา จึงเป็นที่เคารพของประชาชนจากสถานที่ต่างๆตลอดเวลา อันนี้ก็ความเป็นมาของ เอ่อ หลวงพ่อที่ได้กล่าวย่อๆจนกระทั่งมรณภาพแล้วก็ศพก็ได้เก็บไว้ใต้ฐานรูปเหมือนซึ่ง เราจัดงานนมัสการปิดทองอยู่ทุกปี ขอเจริญพร
บรรดาลูกศิษย์ที่เฝ้าดูอาการของท่านมรณภาพโดยการนั่งสมาธิ ได้ลือกระฉ่อนไปทั่วสารทิศ ต่างก็รอนแรมเดินทางกราบไหว้บูชาสักการะ และสิ่งที่ก่ออัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง คือ เมื่อท่านนั่งสมาธิมรณภาพแล้ว ร่างกายสังขารของท่านไม่เน่าเปื่อยสภาพสังขารของท่านแข็งดุจหิน แม้จะล่วงเลยมาหลายปีแล้วนั้นเนื่องจาก คุณธรรมที่ท่านปฏิบัติมาเป็นอย่างดี ด้วยอำนาจของผู้ทรงอภิญญาณและ วิชาขั้นที่หลวงพ่อพัดปฏิบัติมาอย่างดีแล้ว ด้วยคุณธรรมอันสูงส่งนี้ท่านได้อธิษฐานจิตก่อนที่ท่านจะละโลกไป ให้สังขารของท่านนี้เป็นเครื่องเตือนสติแก่บรรดาพุทธศาสนิกชนว่า นี่แหละมนุษย์ และรู้ว่าเกิดเท่าไหร่ ก็ตายเท่านั้น ไม่มีอะไรมาหยุดความตายลงได้ แม้แต่ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เป็นบรมครูของเหล่ามนุษย์และเหล่าเทวดา ซึ่งเป็นผู้เลิศที่สุดในโลกพระองค์ยังเสด็จดับขันปรินิพพาน ฉะนั้น ร่างอันไม่เน่าเปื่อยผุพังไปนี้ ย่อมเป็นสักขีพยานแก่ศิษย์ที่เคารพในหลวงพ่อพัด จะได้มีสติพิจารณาให้เกิดปัญญาธรรมเลิกละวางสิ่งที่ยึดถือนั้นแล้วหันมานั่งสมาธิเจริญภาวนาธรรม บำเพ็ญพจน์เจริญรอยตามเยี่ยงอย่างของหลวงพ่อพัด ที่ท่านเคยเดินธุดงค์ปฏิบัติธรรมกรรมฐานในที่ต่างๆเพื่อหวังความพ้นทุกข์นั้นโดยแท้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
หลวงพ่อพัฒนรโทเป็นที่เคารพนับถือศรัทธา ของชุมชนในละแวกวัดและประชาชนทั่วไป หลังจากหลวงพ่อมรณภาพแล้ว ประชาชนทั่วไปในรอบวัดก็ได้ ศรัทธาจัดรูปสรงน้ำ หลวงพ่อพัฒนรโท ตรงนี้ต้องขอย้อนไปนิดว่าการสรงน้ำหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อท่านได้ทำไว้ตั้งแต่สมัยท่านมีชีวิตอยู่ในที่เราสรงน้ำรูปเหมือนในปัจจุบันนั้น สมัยที่ท่านมีชีวิตอยู่นี่ ก็ได้มีคนมารดน้ำตามภาษาคนปากใต้ว่า มารดน้ำขอศีลขอพร ทีนี้ เมื่อท่านมรณภาพก็อาศัยตรงนี้แหละ ระลึกถึงท่านก็จัดการสรงน้ำโดยมีพระเดชพระคุณท่านพระศรีปริยตโยดมในสมัยนั้นได้ร่วมจัดมา ร่วมรวบรวมกับลูกศิษย์ชาวบ้านล่างใกล้เคียง ในการสรงน้ำซึ่งจัดมาเรียกว่า จนเป็นประเพณี จนเป็นประเพณีที่เป็นการรวบรวม ศิษยานุศิษย์บุคคลผู้เคยเกี่ยวข้องกับวัด ที่เรียกว่าวันกตัญญูกตเวทีส่วนหนึ่ง เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาได้มาพบปะพูดคุยและแสดงซึ่งความเคารพนับถือสักการะหลวงพ่อพัฒนโท การสรงน้ำของหลวงจะทำกันเป็นประจำในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้า นี่เรียกเป็นประเพณีสรงน้ำ ความศรัทธาก็เพราะหลายคน หลายท่าน เมื่อมีความเดือดเนื้อร้อนใจไม่สบายใจมาบนบานศาลกล่าวต่อหลวงพ่อ เมื่อประสบความสำเร็จเขาก็รอกันว่าเมื่อถึงวันสรงน้ำจะได้มาแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวที เพื่อที่แสดงออกความกตัญญูกตเวทีแล้ว ได้มีการกิจกรรมสรงน้ำ งานต่างๆของวัดที่ทำนั้นก็เป็นการแสดงออกซึ่งความ กตัญญูกตเวทีรู้คุณคน จากคนที่เคยได้รับการ ช่วยเหลือจากหลวงพ่อที่มาขอศีลขอพร เพราะฉะนั้นในงานสรงน้ำหลวงพ่อเนี่ยจึงจึงเห็นว่ามีประชาชนทั้งที่ใกล้และที่ไกล ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ดีในจังหวัดใกล้เคียงก็ดีหรือแม้แต่ ต่างประเทศ ลูกศิษย์ลูกหาหรือบุคคลที่อยู่ต่างประเทศเมื่อทราบข่าวก็จะต้องรอวันนี้เพราะฉะนั้นในงานสรงน้ำเนี่ย จึงเป็นที่รวบรวม ของความศรัทธา เป็นที่รวบรวมของความตั้งใจมั่นที่จะมาร่วมกัน แสดงออกในงานของหลวงพ่อพัฒนโท ก็ขอญาติโยมได้ทราบไปว่าเมื่อถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้า ตามเดือนของจันทรคติแบบไทยๆนั้นนั่นเป็นวันสรงน้ำ นี่กิจกรรมในวันสรงน้ำ ที่สำคัญก็คือหนึ่ง เราจะมีการทอดผ้าป่าถวายหลวงพ่อเรียกว่าพุ่มผ้าป่าเพื่อหลวงพ่อพัด คือทำถวายหลวงพ่อ แล้วก็พุ่มผ้าป่าเพื่อชีวิตทำให้ตนเองที่สำคัญที่สุดก็คือปีหนึ่ง เราจะเปลี่ยนผ้าไตรในทางกรรมการวัดคณะกรรมการ และชุมชนนั้นจะทำการเปลี่ยนผ้าไตรจีวรให้หลวงพ่อพัด ก็ได้ใช้ผ้าไตรผืนนั้นแหละ ปีหนึ่งเปลี่ยนครั้งหนึ่งปีหนึ่งเปลี่ยนครั้งหนึ่งเอาไปห่มให้หลวงพ่อในคืน วันสรงน้ำหลังจากสรงน้ำแล้วจะมีการทอดผ้าป่า ห่มผ้าไตรแล้วก็ทอดผ้าป่า เมื่อทอดผ้าไตรห่มถวายผ้าป่าแล้ว ก็จะเป็นการเสร็จพิธี ในงาน สรงน้ำรูปเหมือนหลวงพ่อพัฒนารโทเพราะฉะนั้นความศรัทธาความเชื่อมั่น ที่มีต่อหลวงพ่อพัดเพราะเกิดจากการ ที่หลวงพ่อพัดได้ประพฤติปฏิบัติ สมถกรรมฐาน มีความยึดมั่น ในหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งหลวงพ่อพัดได้เขียนไว้ก่อนวันมรณภาพว่า ดีอยู่ที่ละ พระอยู่ที่จริง นิพพานอยู่ที่สงบขอเจริญพร
วัดพัฒนาราม ศูนย์รวมความเชื่อถือและศรัทธาของประชาชน พลังศรัทธาทั่วสารทิศเดินทางมาสักการะบูชา กราบไหว้หลวงพ่อพัฒนารโท เพื่อเป็นสิริมงคลโดยเฉพาะงานประเพณีสรงน้ำรูปเหมือนประจำปี ซึ่งเป็นที่นิยมและการรอคอยของผู้เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ทางวัดได้มีการพัฒนาทั้งทางด้านจิตใจ ด้านอาคารสิ่งก่อสร้างที่สวยงามเพื่อสืบสานเจตนารมณ์ของหลวงพ่อพัฒนารโทอดีตเจ้าอาวาส ทั้งกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาในวันสำคัญต่างๆอาทิเช่น การเวียนเทียนในวันมาฆบูชา วันเข้าพรรษา ตลอดจนวันสำคัญอื่นๆอีกทั้งโครงการวิถีพุทธเฉลิมพระเกียรติ โครงการเข้าวัดฟังธรรมวันอาทิตย์ชีวิตเป็นสุข การบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเหล่านี้เป็นต้น วัดพัฒนารามเป็นศูนย์รวมการขัดเกลาด้านจริยธรรมคุณธรรม ของเด็กเยาวชนและบุคคลทั่วไป โดยการสอดแทรกคำสั่งสอน ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ผู้คนทั่วไป ได้พบเห็นสามารถนำไปปฏิบัติแบบเข้าใจง่าย เป้าหมายการจัดการของวัด เพื่อต้องการให้วัดเป็นศูนย์กลางของชุมชน เพื่อให้ชุมชน อยู่ร่วมกันด้วยความสันติสงบสุข